สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ เช้าวันเสาร์วันหยุด วันนี้มา ฉลอง ผู้ติดตามในเพจ 51 คน ผู้ติดตามใน YouTube เกินคาดครับ ตอนนี้มี 5 คนแล้ว ก็ขอขอบคุณ ผู้ติดตาม ทั้งในเพจแล้วก็ ใน YouTube นะครับ ขอบคุณจริงๆ จากใจผมเลยเด้อ บอกแล้วนะครับทำไม่ได้คาดหวัง แต่ออกมาแล้วมันโอเค มันดีนะครับ ก็เลยพามาฉลองเลย ฉลองที่ไหนอย่างไร เดี๋ยวดูพร้อมกันนะครับ1 2 3เห็นไหมครับ ทุ่งทานตะวัน เดี๋ยวไปดูตรงนี้ ตรงนี้มุมสวยอยู่ เสียงมันอาจจะรบกวนนะครับ เพราะว่ามัน ติดถนนเนาะ มันก็ต้องมีเสียงอย่างนี้แหละ คนก็ เดินทางมาเที่ยวเพชรบูรณ์กัน เยอะ นะครับ รถส่วนบุคคล คาราวานบิ๊กไบค์มีหมดทุกรูปแบบนะครับ ยังไงก็ขอให้เดินทางกันด้วยความปลอดภัยระมัดระวังนะครับ รถเยอะมาก นะครับ ผมกระดอก ฟืบ โอ้ย จุบ มันนี้ฉลอง ไม่ต้องถ่ายเจ้าของคลิปมาก เอาวิวล้วนๆ นี่ครับ ตอนนี้กำลัง เห็นไหมคาราวาน เขามาเที่ยวเขาค้อกัน ใครจะเดินทางมาก็ระมัดระวังเด้อ นี่ขนาดจะไม่7 โมงนะ รถยังขนาดนี้แล้ว นะครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นสวยด้วย ดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน โอเคครับ เราพบกันใหม่ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ